วันที่ 13-15 กุมภาพันธ์ 2566 โรงเรียนวัดหนองแหน รัตนศิริราษฎร์ จัดการแข่งขันกีฬาสีภายใน ประจำปีการศึกษา 2565 โดยมีนางสาวจุฬาภรณ์ แก้วเสนา ผู้อำนวยการ โรงเรียนวัดหนองแหน รัตนศิริราษฎร์ ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันณ โดมอเนกประสงค์ โรงเรียนวัดหนองแหน รัตนศิริราษฎร์ เพื่อเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนได้รับการพัฒนาทางด้านร่างกาย มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง มีน้ำใจนักกีฬา สร้างความสามัคคี และส่งเสริมการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ห่างไกลจากยาเสพติด ซึ่งการแข่งขันกีฬาสีภายในแบ่งนักกีฬาออกเป็น3สี ได้แก่ สีแดง สีเหลือง และสีเขียว โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ได้รับการพัฒนาทางด้านร่างกาย จิตใจ สติปัญญา อารมณ์และสังคม 2. เพื่อส่งเสริมความสามัคคีของนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา
ให้เกียรติเป็นประธานในการเปิดการแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียนวัดหนองแหน
นั้น ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สร้างความสามัคคีให้กับนักเรียนที่จะมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ และมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ดิฉันหวังว่าการจัดกีฬาสีภายในในครั้งนี้จะดำเนินการด้วยความเรียบร้อยตามวัตถุประสงค์ในทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว ดิฉันขอเปิดกีฬาสีภายในโรงเรียนวัดหนองแหนประจำปีการศึกษา 2566 ณ บัดนี้ค่ะ
ข้าพเจ้า ขอประกาศตน ณ ที่นี้ว่า ข้าพเจ้า คือนักกีฬาสมัครเล่น และขอปฏิญาณตน ณ ที่นี้ว่า ข้าพเจ้า จะเข้าแข่งขันกีฬา ด้วยน้ำใจนักกีฬา อย่างแท้จริง
กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนวัดหนองแหน ประวัติทางด้านกีฬา ปีพุทธศักราช 2562 ได้รับรางวัลชนะเลิศกีฬา ทีมชายรูปแบบทีมชาย พนมสารคามเกมครั้งที่ 62 ณ สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 6 ตุลา
เงยฟ้า ท้าดิน ได้ยิน ถึงสวรรค์ ปิดนรก เปิดสวรรค์ เทวดา ลงมาเชียร์ แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วยส้มส้มส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม เก่งกระเด้งสีเหลืองสีเก่ง ใครมาเบ่งกระเด้งออกไปเก่งกระเด้งกระเด้งกระเด้งสีเหลืองสีเก่งเก่งเก่งใครมาเบ่งเบ่งเบ่งกระเด้งออกไป บัดเดียวดูเพลินอะไรไม่เกินเมียงูบัดเดียวดูเพลินอะไรไม่เกินเมียงูลูบได้คำได้ลูบได้คำได้แต่อย่าเอามาแย่รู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  ฮิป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 โป โอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอายมันเดินอุ้ยอายลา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 
กิจกรรมกีฬาสี จะมีการเดินขบวนพาเหรดภายในชุมชน และกิจกรรมการแข่งขันกีฬา ซึ่งจะมีการแข่งขันกีฬาดังนี้ การแข่งขันกีฬาเหยียบลูกโป่ง อนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ 6 กีฬาเตะบอลเข้าประตูของชั้นอนุบาล กีฬาโยนบอลของชั้นอนุบาล กรีฑาอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ 6 กีฬาชักเกยอร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 กีฬาวิ่งเปรี้ยว กีฬาแชร์บอล
สีเขียวรับจ้างเชียร์
และกีฬาฟุตซอล
เขียนว่ารวยแล้วไม่มีตังค์เขียนเสาใช่ไหม
ขอขอบคุณบริษัทจรุงพัฒนาพลาสติก จำกัด สนับสนุนเงินและอุปกรณ์ด้านกีฬา อาหาร น้ำดื่มให้แก่เด็กนักเรียน ขอขอบคุณคุณครูยุพิน นนทการสนับสนุนไม้ดรัมเมเยอร์ มูลค่า 1,100 บาท และขอขอบคุณครอบครัว เด็กชายชันปกรณ์วรรณุรักษ์ได้นำน้ำและขนมมาแจกแก่นักเรียน